สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนันทพัฒน์คงหิน พบกันในรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่นำเสนอกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกในวันนี้นะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการเปิดโครงการอบรม เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามระบบการบริหารผลงาน Performance Management ค่ะ ดรไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ เป็นประธานเปิดโครงการอบรม เรื่องหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามระบบการบริหารผลงาน Performance Management พร้อมด้วยนายสุรชาติเล็กขาว ปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ คณะผู้บริหารเทศบาล และพนักงานเทศบาลเข้าร่วมอบรม ณ หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ ตามที่คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาล และคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดสงขลา ได้ประกาศปรับปรุงระบบจำแนกตำแหน่ง และค่าตอบแทนของพนักงานเทศบาล จากระบบบัญชีไปเป็นระบบแท่ง อันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับระบบการบริหารงานบุคคลของพนักงานเทศบาลโดยรวมทั้งระบบ และมีผลต่อความก้าวหน้า สิทธิประโยชน์ ค่าตอบแทน อื่นๆ ของพนักงานเทศบาล มาใช้กับการบริหารงานบุคคลของพนักงานเทศบาล เพื่อได้มีความรู้ ความเข้าใจในหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินผลจากการปฏิบัติงาน ตามระบบการบริหารผลงาน Performance Management โดยมีพันจ่าเอก ดรสาครสิทธิศักดิ์ หัวหน้ากลุ่มงานมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสงขลา เป็นวิทยากรในการบรรยาย ทั้งนี้ระบบการบริหารผลการปฏิบัติงาน Performance Management คือกระบวนการดำเนินการอย่างเป็นระบบ เพื่อผลักดันให้ผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการบรรลุเป้าหมาย โดยการเชื่อมโยงเป้าหมาย ผลการปฏิบัติราชการในระดับองค์กร หน่วยงาน และระดับบุคคลเข้าด้วยกัน ซึ่งตั้งอยู่บนฐานกระบวนการความต่อเนื่อง ตั้งแต่การวางแผนการปฏิบัติงาน ที่จะต้องทำให้ชัดเจน และสอดคล้องกับทิศทางตามยุทธศาสตร์ขององค์กร การติดตามผลการปฏิบัติงาน เพื่อให้ผู้บังคับบัญชากำกับ ดูแล ให้คำปรึกษา แก่ผู้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาผลการปฏิบัติงาน เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติงานทำงานได้ดียิ่งขึ้น การประเมินผลการปฏิบัติราชการ เพื่อวัดความสำเร็จของงาน โดยเทียบกับเป้าหมายที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรก และการนำผลที่ได้จากการประเมิน ไปประกอบการพิจารณาตอบแทนความดีความชอบ แก่ผู้ปฏิบัติงาน นอกจากนี้ระบบการบริหารผลการปฏิบัติงานยังเป็นกระบวนการที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ปฏิบัติงานในการผลักดันการปฏิบัติราชการให้สูงขึ้นและสอดคล้องกับทิศทางเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของส่วนราชการโดยมีการนำตัวชี้วัดผลงานหลักมาใช้เป็นเครื่องมือกำหนดเป้าหมายการทำงานของบุคคลร่วมกันซึ่งผู้บังคับบัญชาสามารถติดตามผลการปฏิบัติงานหาแนวทางในการพัฒนาผู้ปฏิบัติงานและประเมินผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดผลงานหลักที่กำหนดนั้นๆเพื่อจะได้ให้สิ่งจูงใจสำหรับการเสริมสร้างแรงจูงใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานที่มีผลการปฏิบัติราชการดีเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ
คำว่าประเมินเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่าอย่างน้อยที่สุดจะต้องมีคนคนหนึ่งที่เป็นผู้ถูกประเมินและผลงานที่เอามาใช้ในการประเมินและมีผู้ประเมิน แน่นอนว่า หลังจากนี้ไป เมื่อมีระบบ นี้เกิดขึ้นเนี่ยการทำงานจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเรา จะได้รู้ตัวว่าตัวเราเนี่ยที่ผ่านมา ทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับองค์กรบ้าง บางคน ไม่มีประโยชน์ กลับถ่วงองค์กรด้วยซ้ำไป อย่าคิดนะครับว่าการประเมินผลงาน จะไม่ได้เป็นธรรมกับตัวเอง มันขึ้นอยู่กับว่า ในแต่ละช่วงปีที่ถูกประเมินนั้น คุณทำอะไรและมีผลงานอะไรขึ้นมาบ้าง ที่มันคุ้มค่า ไม่งั้นเนี่ย จะให้รัฐบาล ราชการ จ่ายเงินเลี้ยงโดยไม่มีประโยชน์อยู่จนหกสิบปี แล้วมีบำเหน็จบำนาญผมคิดว่ามันไม่คุ้มค่า ไม่เป็นธรรม
ค่ะสำหรับการอบรมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานให้แก่พนักงานเทศบาลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลอาหารร้อยผลไม้อร่อยหาดใหญ่และของดีเมืองใต้ครั้งที่ห้าร้อยได้ไร้แอลกอฮอล์ค่ะ นายอนุชิตตระกูลมุทุตารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายสำริดบุญรัตน์รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นายภานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นายบัวยันสุวรรณมณีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลานายสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงาน เทศกาลอาหารร้อยผลไม้อร่อยหาดใหญ่และของดีเมืองใต้ ครั้งที่ ห้า ร้อยได้ไร้แอลกอฮอล์ ณ บริเวณถนนธรรมนูญวิถี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบสอง กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และเผยแพร่อาหาร ผลไม้ และของดีทั่วภาคใต้ รวมถึงภาคอื่นๆ ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ โดยเน้นของดีมีคุณภาพ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจ ประชาสัมพันธ์อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติ โดยกิจกรรมภายในงาน ประกอบด้วยมหกรรมอาหารร้อยที่สุดของภาคใต้ จำนวนกว่า สองร้อย บูธ อาหารร้อยสิบหก อำเภอ ทั่วสงขลา ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากโครงการหลวง การจำหน่ายสินค้า โอท็อป เอส เอ็ม อี ทั่วไทย ผลไม้อร่อยปลอดสารพิษจากทั่วประเทศ อาหารร้อยและของดีสี่ภาค อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารร้อยฮาลาล มินิมอเตอร์โชว์ การแสดงศิลปะวัฒนธรรม ฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ เช่น คณะตลกนายเดอะคอมเมเดียน บอลเชิญยิ้ม นคอม แจ๊สชวนชื่น คาบาเร่โชว์ มายากล การประกวดหนูน้อยหรอยจังฮู ดนตรีลูกทุ่งจากเยาวชนในจังหวัดสงขลา และในช่วงพิธีเปิดงาน พบกับศิลปินดัง บี้สุกฤษฎิ์ พร้อมร่วมรับมะม่วงจากโครงการหลวงฟรี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษ อาทิ นาทีทองร้อยหนึ่งบาท รายการคนดังเข้าครัว และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
ครับวันนี้เทศกาลอาหารอร่อยผลไม้อร่อยครั้งที่ห้าเรามาใช้เวทีบริเวณถนนเสน่หาชมชิมนะครับเพื่อที่จะแถลงเป็นการแถลงข่าวเปิดงานซึ่งเราจะจัดในวันที่ สามถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้ครับบริเวณ สวนหย่อมถนนสุภาษารังสรรค์หาดใหญ่ งั้นปีนี้เทศกาลอาหารอร่อยผลไม้อร่อยเรามีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่อยากจะเชิญชวนให้ ทุกท่านได้มาเที่ยวมาชิมและก็มาชมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อยที่เราเชิญมาจากหลายหลายจังหวัดนะครับรวมทั้ง อาหารอร่อยจากสิบหกอำเภอนะครับและยังมีผลิตภัณฑ์ฮาลาลที่มาจากทางสามจังหวัดภาคใต้รวมทั้งผลิตภัณฑ์โครงการหลวงครับที่ปีนี้ก็มาร่วมกับเราเป็นปีที่สี่แล้วและปีนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับหลายท่าน กังวลว่าปีนี้เป็นหน้าแล้งนี่นะครับผลิตภัณฑ์โครงการหลวงจะมีน้อยก็ขอยืนยันครับว่าโครงการหลวงปีนี้ผลิตภัณฑ์ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าทางเหนือเนี่ยอากาศเขาค่อนข้างที่จะดีกว่าบ้านเรานะครับนอกจากนั้นก็ยังมีศิลปินนะครับปีนี้เราเน้น ศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณบี้เดอะสตาร์นะครับหรือแจ๊สชวนชื่นนะครับและบอลนาคอมซึ่งปีนี้จะสังเกตว่าศิลปินที่เชิญมาจะเป็นศิลปินที่มีความสนุกสนานตลกมากกว่า
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมนะคะ ที่รวมเอาอาหารร้อยผลไม้อร่อยเด่นดังนะคะ ของดีของภาคใต้มารวมกันเข้าไว้ในงานนี้ค่ะ อีกทั้งนะคะคุณผู้ชมยังมีกิจกรรม แล้วก็ศิลปินชื่อดังต่างๆ มากมายเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ไปร่วมชมแล้วก็ร่วมสนุกกันค่ะ ซึ่งงานนะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ สาม กรกฎาคมถึง สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ คุณผู้ชมไปร่วมงานกันได้นะคะและนี่ก็คือกิจกรรมในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ใหม่นะคะ ทางไฮเคเบิลทีวีและเคเบิลเก้าสิบสาม ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันณัฐพัฒน์คงหินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ